ช่วงนี้ทีมของเราทำผลงานได้ไม่ค่อยดีครับ ก็ไม่แปลกที่จะมีกระแสเปลี่ยนตัวโค้ชครับ ถึงแม้ว่าบอร์ดบริหารชุดนี้เนี่ยจะยังไม่ได้ออกมาตอบโต้หรือออกมาพูดอะไรมากมายก็ตามครับ ส่วนหนึ่งผมก็มองว่ามันอาจจะเป็นการหาโค้ชมาแทนที่ยากมากในช่วงกลางซีซั่นแบบนี้ เพราะเราก็รู้กันดีครับว่าผลงานของโซชาในการคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยย่ำแย่ขนาดไหนณตอนนี้ ในตอนแรกยูไนเต็ดเองก็มีข่าวกับทางด้านของอันโตนิโอคอนเต้ครับ แต่แน่นอนเขาไปคุมสเปอร์เรียบร้อยแล้ว เหมือนยูไนเต็ดจะเจรจาช้าหรือคิดช้าทำช้าอะไรก็แล้วแต่ครับ เพราะฉะนั้น choice ของคอนเต้เนี่ยก็ต้องตัดทิ้งไป แต่ก็ยังมีรายชื่อของเทนฮากและก็รังนิกอยู่ครับรวมไปถึงรายชื่อที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงอย่างแบรนดอน ร็อดเจอร์ครับ อย่างที่ทราบกันดีครับว่าแบรนดอน ร็อดเจอร์เนี่ยเป็นกุนซือของเลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสยามของเราอยู่ณตอนนี้ ซึ่งเขาก็มีข่าวเข้ามาพัวพันกับยูไนเต็ดครับ มาเป็นตัวเต็งต่อจากโซชาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นอดีตผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เป็นปัญหาสำคัญสำหรับแฟนยูไนเต็ดครับ โดยก่อนหน้านี้มีผู้เล่นที่ย้ายจากลิเวอร์พูลมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เคยมีผู้จัดการทีมคนไหนที่เคยทำแบบนี้มาก่อนครับ ใกล้เคียงสุดของเราก็คือเซอร์แมตต์บัสบี้ครับตำนานผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเขาใช้เวลาตลอด เก้า ปีที่แอนฟิลด์ในฐานะผู้เล่นแต่ไม่เคยเป็นผู้จัดการทีม ส่วนทางด้านโรเจอร์นะครับเป็นกุนซือของลิเวอร์พูลมามากกว่า สาม ปีครับ และเขาก็อาจจะเป็นผู้จัดการทีมคนแรกที่ก้าวเข้ามา แม้ในตอนนี้จะยังไม่มีสิ่งบ่งชี้ว่าโซชาจะถูกไล่ออกในเร็วๆนี้ แต่ตำแหน่งของเขาก็ดูไม่มั่นคงเสียแล้วครับสำหรับโอเลกุนนาร์โซชา โดยเฉพาะหลังจากที่เขานำทีมแพ้ลิเวอร์พูลที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ห้า ประตูต่อศูนย์ ถึงแม้ว่าโซชาจะนำทีมมาชนะสเปอร์และเสมอกับอาตาลันตาแต่แผนการเล่นของเขาไม่สามารถทำอะไรแมนซิตี้ได้เลยครับ และนั่นก็ทำให้ข่าวที่เขาอาจจะถูกไล่ออกเนี่ยมีความเป็นไปได้มากขึ้นครับเพื่อนๆทางด้านโรเจอร์ตอนที่เขาคุมลิเวอร์พูลเนี่ยผลงานช่วงหลังๆอาจจะไม่ค่อยดีนักจนทำให้เขาต้องถูกไล่ออก และก็กลายเป็นเจอร์เกนคล็อปเข้ามาคุมแทนที่เขา แต่เขาก็โชว์ให้เห็นถึงผลงานที่ยอดเยี่ยมตลอด สอง ปีครึ่งที่เซลติกครับ มันดีมากๆเสียจนเขามีโอกาสได้กลับมาคุมทีมในพรีเมียร์ลีกอย่างเลสเตอร์ซิตี้ฮะ แล้วเขาก็พาทีมเลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพเป็นครั้งแรกให้กับสโมสรเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เขาทำให้เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยกลายเป็นทีมชั้นนำโดยใน สอง ฤดูกาลของเขานำเลสเตอร์ซิตี้จบอันดับที่ ห้า ได้ถึง สอง ฤดูกาลครับ อย่าลืมนะครับว่าเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเมื่อก่อนเป็นทีมที่เกือบจะตกชั้นด้วยนะครับเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าจะเคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบปาฏิหาริย์มาแล้วก็ตาม ถึงแม้ว่าโรเจอร์จะไม่สามารถพาเลสเตอร์ซิตี้ไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกได้ แต่มันก็เห็นได้ชัดครับว่าตอนนี้บีร็อบไม่ใช่ผู้จัดการทีมคนเดิมที่คุมลิเวอร์พูลอีกแล้ว เขาน่าจะสามารถเข้ามาเติมเต็มความสำเร็จให้กับยูไนเต็ดได้ แต่อย่างไรก็ตามครับโรเจอร์เองก็ยังมีข้อเสียอยู่ประมาณหนึ่งครับ โดยเขามักจะมีสถิติที่ไม่ค่อยดีเมื่อพบกับความกดดันครับ แต่ถ้าเกิดว่าทีมของเขาเนี่ยสามารถนำขึ้นเป็นจ่าฝูงแล้วก็จะมีโอกาสได้แชมป์สูงมากๆ โดยสมัยที่เขาคุมเซลติกอยู่นั้นเขานำทีมเป็นแชมป์โดยทิ้งห่างคะแนนอันดับสองถึงสามสิบและ สิบห้า แต้มใน สอง ฤดูกาลครับ ก็ถือว่าเป็นโปรไฟล์ที่ไม่ธรรมดานะครับเพื่อนๆถ้าหากว่าใครคนหนึ่งจะขึ้นมาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราจะได้เห็นความยืดหยุ่นในแท็กติกที่มากขึ้นครับเขามีประสบการณ์ระดับสูงในพรีเมียร์ลีกและยุโรป ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ค่อนข้างดีพอสำหรับยูไนเต็ดครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะคว้าแชมป์มาให้ทีมเราได้ด้วยฮะแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับทุกอย่างที่ผมพูดไปนั้นเป็นสิ่งที่ยูไนเต็ดและบอร์ดบริหารเองก็ต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนครับว่าผลที่ตามมาจะเป็นอย่างไรบ้างทางด้านของโซชาเองก็เหมือนรอวันประหารจริงๆครับถ้าได้โค้ชคนใหม่มาแล้วแล้วก็ผมว่ายังไงโซชาก็โดนปลดแน่นอนครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ United Topic ในวันนี้ครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม